24 มกราคม 2564 ตอนที่ 3 นะครับ มุมมองของสังคมในแง่กระบวนการยุติธรรม พบกับเราวันนี้นะครับ เป็นศิษย์เก่าไทยศึกษารุ่นที่ 2 ปัจจุบันท่านเป็นผู้พิพากษาอาวุโสในศาลแพ่ง และเป็นประธานชมรมศิษย์เก่า แขกรับเชิญของเราในวันนี้ครับ รองศาสตราจารย์พิเศษ ดร.ประทีป ทัพอัตตานนท์ ครับพี่ประทีปครับ
สวัสดีครับอาจารย์มนตรี ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับ
ครับ วันนี้มาในบรรยากาศ Social Distancing นะครับ
<laughs> มาสบายสบาย
ครับ เพราะนั้นก็ได้ เป็นโอกาสที่เราใช้สื่อสังคมออนไลน์ให้เกิดประโยชน์ อย่างแท้จริง ถ้ามองอีกมุมหนึ่งผมว่า สถานการณ์โควิดเนี่ยได้มากระตุ้นให้เราได้ พยายามใช้ความสามารถอีกมุมหนึ่ง ที่เรามีอยู่แล้วแต่ว่าเราอาจจะไม่เห็นความจำเป็น แต่ว่าในวันนี้เราเห็นความจำเป็นแล้วครับพี่ประทีปครับ และสิ่งที่ขาดไม่ได้ทุกยุคทุกสมัยก็คงจะเป็นเรื่องกฎหมาย เพราะฉะนั้นน้องๆที่กำลังเรียนอยู่ในสาขาวิชาไทยศึกษาในปัจจุบันเนี่ย พอได้รู้ว่า ศิษย์เก่าของเราเป็นผู้พิพากษาก็ทำให้เกิด ความสนใจและก็ตั้งคำถามไปพร้อมกันว่าเอ๊ะ จากผู้พิพากษามาเรียนไทยศึกษาทำไมแล้วมันได้อะไรก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาของรายการที่ เราจะได้สนทนาต่อไปพี่วุฒิช่วยไขความ ข้อสงสัยตรงนี้นะครับเชิญครับ
ครับขอบคุณอาจารย์มนตรีครับ แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยนะครับ สาขาไทยศึกษาเนี่ย ผมยังเข้าใจว่าเกี่ยวข้องกับภาษาไทย จนกระทั่งไปถามผู้รู้หลายคนนะครับ แล้วก็ไปคุยกับอาจารย์พรดี คุยกับอาจารย์ที่ปรึกษาโครงการของสาขา ก็บอกว่าไทยศึกษาก็คือการเรียนรู้ ในความเป็นไทยเรียนรู้เรื่องคนไทย เรียนรู้วิธีคิดของสังคมไทย ผมว่ามองว่ากฎหมายเนี่ยมันมีไว้ใช้กับคน แต่ว่า ในเมืองไทยเนี่ย การปรับวิธีคิดของนักนิติศาสตร์ ที่คิดเอาสังคมมาเป็นปัจจัยคิดเนี่ยมันมีน้อยมาก ในประเทศไทยมีนักกฎหมายเยอะแต่ว่านักนิติศาสตร์น้อย ทั้งที่ว่าคณะนิติศาสตร์ก็ผลิตนักนิติศาสตร์ออกมาเยอะมากนะครับ มีทั้งปริญญาโทแล้วก็ปริญญาเอกแต่ว่าจริงๆแล้วพอเรา มาอยู่ในสนามมาอยู่หน้างาน เราจะเห็นว่าวิธีคิดของนักกฎหมายเนี่ยมองเอาตัวกฎหมายเป็นที่ตั้ง แต่โดยความจริงแล้วกฎหมายเนี่ยมันเดินตามสังคมสังคมเป็นยังไงกฎหมายเป็นอย่างนั้นคนคิดยังไงกฎหมายเป็นอย่างนั้น ผมก็เลยมาลองคิดว่าถ้าเรามาเรียนไทยศึกษาเนี่ย นะครับซึ่ง ซึ่งถามว่ายากไหม เริ่มต้นยากครับ มันหักมุมจากนิติศาสตร์มาไทยศึกษาเพราะว่าเราหมักเราไปหมกไปมุ่งในด้านบังคับใช้กฎหมายกฎหมายคืออะไรใช้ยังไงรู้แค่นั้น แต่พอต่อมาเนี่ยเรามามองว่ากฎหมายเกิดขึ้นเพื่ออะไรสังคมเนี่ย มันอยู่ได้เพราะกฎหมายกฎหมายก็อยู่ได้เพราะสังคม ทีนี้กฎหมายจะหน้าตายังไงสังคมจะเป็นตัวแปร ผมก็เลยมองว่า เอาละเราลองดูสักตั้งหนึ่งก็เรียนไป4 ปีอะครับ แล้วผมสนใจเรื่องวัฒนธรรมการคอร์รัปชัน เพราะว่าในหนังสือเก่าๆประวัติศาสตร์เก่าๆนะครับเขาก็พูดว่าคนไทยเนี่ยมักจะชอบสบายงานเบาเอางานหนักทิ้งนะครับชอบเอาตัวรอด เราก็ตั้งคำถามว่าจริงหรือเปล่า และไอ้วิธีคิดอย่างเงี้ยกฎหมายมันมองเห็นไหม กฎหมายว่าเขาว่ายังไงนะครับก็ไปเรียนแล้วก็ทำวิจัยเล่มนี้นะครับจนกระทั่งว่า กลายเป็นวิจัยเล่มหนึ่งนะครับเรื่องความสัมพันธ์ระหว่าง วัฒนธรรมกับกฎหมายในการปรับเกี่ยวกับคอร์รัปชันในสังคมไทย สิ่งที่ภูมิใจก็คือว่ามีผู้มีอำนาจในบ้านเมืองไปอ่านแล้วก็ไปเอาข้อเสนอของผมเนี่ย ไปเป็นแนวทางจนกระทั่งตั้งเป็นศาลคอร์รัปชันขึ้นมาได้นะนั่นเป็นสิ่งที่ผมภูมิใจนะครับแล้วก็ที่ว่าไทยศึกษาบูรพาเนี่ยที่เกิดขึ้นมารับใช้สังคมเนี่ยโอเคได้ทำหน้าที่ของมันพอสมควรแล้วและขณะเดียวกันพอเราเติบโตไปเรื่อยๆวิธีคิดเรากว้างไปเรื่อยๆเรามองสังคม สังคมที่ห่อหุ้มมนุษย์ห่อหุ้มวัฒนธรรม วัฒนธรรมทำให้เกิดสังคมต่างคนต่างเอื้อเฟื้อซึ่งกันและกัน แล้วกฎหมายเนี่ยจะเป็นตัวแทรกเป็นตัวระงับยับยั้งในข้อพิพาทในการสร้างความสงบเรียบร้อยในสังคม มันก็จะเอื้อเฟื้อกันและขณะเดียวกันคนที่ต่อต้านกฎหมายก็จะมีน้อยลงเพราะเขาเข้าใจว่ากฎหมายมีไว้เพื่อช่วยเหลือเขาอะครับ ในประเด็นนี้ครับอาจารย์
ครับผม แสดงว่าการมาเรียนไทยศึกษาเนี่ยทำให้เราเข้าใจสังคมในมิติที่กว้างขึ้น จากแต่ก่อนซึ่งพี่ประทีปเป็นผู้พิพากษาอยู่แล้วก็จะได้มิติที่ลึก เกี่ยวกับการบังคับใช้กฎหมาย เมื่อมาเรียนไทยศึกษาก็มองไทยศึกษาให้กว้างขึ้นเพราะว่าไทยศึกษาเป็นการเรียนแบบสหวิทยาการ คราวนี้เมื่อมองสังคม เราเห็นสังคมทั้งหมดแล้วไม่ใช่สังคมแค่ระหว่างผู้ใช้กฎหมายผู้ถูกบังคับใช้กฎหมาย สังคมทั่วไปที่ยังไม่ได้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเนี่ยหรือ คนกลุ่มใหญ่ก็มอง ว่ากฎหมายเป็นเรื่องไกลตัว เพราะว่า ชาตินี้คงไม่ได้เข้าสู่กระบวนการของศาลเพราะว่าเป็นคนที่มี อาชีพสุจริตอยู่แล้วถ้าคนกลุ่มนี้มองว่า กฎหมายไม่เป็นเรื่องไกลตัว พี่ประทีปจะ บอกคนเหล่านี้ยังไงครับกฎหมายเป็นเรื่องใกล้ตัวหรือไกลตัว
ครับโอเคครับอาจารย์ มันอย่างนี้ถ้าเรามองว่ากฎหมายใกล้หรือไกลนะครับเราลองคิดว่าเราตื่นมาเนี่ยทำอะไรก่อนแปรงฟันเนาะตื่นลุกขึ้นมาก็แปรงฟันถ้าเกิดยาสีฟันมันกัดปากนะฮะ หรือแปรงเนี่ยไปขัดเหงือกซึ่งมันไม่เป็นไปตามที่เขาโฆษณาหรือไม่ว่าแต่งตัวเนี่ยเสื้อผ้าที่เราใช้นะครับสีตกไม่เป็นไปตามโฆษณาออกจากบ้านรถชนเกิดอะไรขึ้นครับก็ค่าเสียหายยังไงแล้วการทำตัวเป็นพลเมืองมันต้องทำอะไรบ้างล่ะ โอเคเราบอกเป็นทหารเสียภาษีอันนั้นมันง่ายไปมีอะไรอีกกฎหมายที่เกี่ยวข้องในบ้านเราที่เราต้องรับรู้ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับมันเป็นกฎหมายรอบตัวนั้นนะครับกฎหมายทั้งหมดมีเยอะเยอะมากแต่ว่าเสียดายว่า คนที่เกี่ยวข้องหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในรัฐเนี่ยนะครับไม่ได้ทำเป็นเหมือนเสมือนหนึ่ง เป็นคู่มือหรือเอกสาร โดยเฉพาะไอ้การเรียนการสอนเนี่ยในชั้นประถม สมัยผมเล็กๆผมเรียนหน้าที่พลเมืองก็เรียนกฎหมายเบื้องต้น ที่ตอนนี้ผมไม่รู้เขาเรียนกันหรือเปล่านะครับแล้วไอ้เด็กๆมาเรียนหรือเปล่าแต่ว่าตอนม.ปลายก็รู้สึกว่าจะมีวิชากฎหมาย ทั่วไปเนาะ ปัญหาต่อมาว่า คนเนี่ยคิดว่ากฎหมายไกลตัว เมื่อไรก็ตามที่คนคิดว่ากฎหมายไกลตัวอันตรายละเพราะว่าคนเริ่มทิ้งสิทธิของตัวเองไป คนเริ่มคิดว่าสิทธิของตัวเองอยู่ไหนคนมองไม่เห็นมีแต่ต้องมีคนมาบอกว่าเฮ้ยนายมีสิทธินะ นายแล้วเราไม่สิทธิ์อะไรเนี่ยโอเคก็ไปดูอะ ทุกวันนี้ทุกคนมีมือถือบ้านเราเนี่ยนะครับเท่าที่ผมดูข้อมูลเนี่ยมีมากกว่า100 ล้านเครื่อง คนไทยมีประมาณ65 ล้านคน งั้นแสดงว่าไอ้บางคนเท่านั้นที่จะมันไกลที่จะมันไม่ จะไม่มีมือถือจะไม่เข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้ ในมือถือก็สามารถหากฎหมายได้นะครับปัญหาคือว่า ถ้าคนไทยมีทัศนคติว่ากฎหมายเป็นเรื่องของคนมีอำนาจแล้ววันหนึ่งเราเดือดร้อนเขาจะมาช่วยเรา เราจะกลับไปสู่ปี 2504 นะ 04 มีเพียงผู้ใหญ่ลีตีกองประชุมนะครับชาวบ้านมาชุมนุม ต่อไปนี้ผู้ใหญ่ลีจะขอกล่าวถึงเรื่องราวที่ประชุมมาทางการเขาสั่งมาว่าให้ชาวนาเลี้ยงเป็ดและสุกรนั่นแปลว่า ถ้าชาวนาถ้าเกิดว่าทางการเขาสั่งให้เลี้ยงแมวให้เลี้ยงแมวเลี้ยงหมาชาวบ้านก็ต้องเลี้ยงแมวเลี้ยงแมวเลี้ยงหมาชาวบ้านคิดได้เป็น ต้องเลี้ยงเป็ดและสุกรอย่างเดียวปัญหาที่เกิดขึ้นคือว่าแล้วทำไมชาวบ้านหรือคนไทยในปี 04ทำไมเขาคิดได้เป็นนั่นคือวิธีคิดของรัฐ และพยายามทำให้คนคิดได้เป็นแต่ปีที่ปี6 63 64เข้าไปละ ผมถามว่าถ้าคนต้องคิดเป็นปัญหาคือถ้าคนคิดเป็นเนี่ย แล้วคิดเป็นอยู่ในสังคมเนี่ยคุณจะอยู่ยังไง คุณต้องเอาอะไรเป็นฐานคิดนะครับโอเคสิ่งที่มาหากินต้องคิดวิชาชีพต้องคิดแต่สิ่งหนึ่งที่คนจะไม่คิดไม่ได้เลยคือคุณจะใช้สิทธิของคุณยังไง นี่สิทธิของคุณยังไงคุณจะให้หน้าที่คุณยังไงสิทธิหน้าที่เดินด้วยกัน เราได้ฟังจากสื่อมวลชนมากมายเลยว่า ทุกคนมีสิทธิ์ทุกคนมีหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญผมถามรัฐธรรมนูญมันไม่ใช่ยาหม้อใหญ่แก้ทุกเรื่อง แต่ขณะเดียวกันคุณต้องเสพมันก่อนคุณต้องกินมันก่อนคุณต้องเข้าใจมันก่อนเมื่อคุณเข้าใจมันแล้วเนี่ยคุณก็เห็นภาพว่าไอ้เจ้ากฎหมายเนี่ยเขาจะเอื้อเฟื้อคุณยังไงเวลาคุณมีเรื่องคุณจะเดือดร้อนคุณทำยังไงหนังสือที่คุณอ่านคุณจะอ่านอะไรสิ่งที่คุณฟังคุณฟังอะไรทุกวันนี้คนฟังข่าวอาชญากรรมเยอะมากคนฟังเรื่องน้องชมพู่คนฟังเรื่องสมัยก่อนก็มีหวยครูที่เมืองกาญจน์คนก็วิพากษ์วิจารณ์ว่าตกลงผิดหรือถูกก็จะกลายเป็นนักสืบอิสระขึ้นมามากมายหมดเลยก็เดากันไปเดากันมาแต่ผมว่ามันดี มันเกิดการตื่นรู้ถึงแม้จะรู้ผิดรู้ถูกไม่เป็นไรขอให้ตื่นรู้ก่อนพอตื่นรู้เสร็จคนก็เริ่มสนใจว่าเฮ้ยแล้วข้อกฎหมายเป็นยังไงการสอบสวนเป็นยังไงการกล่าวหาข้อเท็จจริงเป็นยังไงแล้วถ้าเกิดเป็นเราล่ะ จะมาเป็นเราทำยังไงมันก็คิดไปเรื่อยๆเหมือนเราดูละคร ช่วงนี้ช่วงโควิดผมไม่ทำอะไรผมดูละคร ผมดูซีรีส์เกาหลี ซีรีส์เกาหลีผมชอบอย่างหนึ่งมันจะซ่อนวิธีคิดทางกฎหมายไว้เกือบทุกเรื่องเลย ผมว่าไอ้ละครไทยนะมันควรจะมีบ้าง เช่นเกี่ยวข้องกับข้อกฎหมายทะเลาะวิวาททางกฎหมายเปิดตำราคุยกันมีมาตราอะไรว่ามา เหมือนกับเราดูเรื่องหมอยาท่าฉลง มันก็มีตอนหนึ่งไอ้นี่ไอ้สมอันนั้นสมนี้เขาจะมีตัววิ่งขึ้นมาว่าไอ้นี่คืออะไรนั่นคืออะไรแล้วชาวบ้านก็จะรู้เรื่องและชาวบ้านก็จะตื่นรู้ว่าเฮ้ยยาสมุนไพรเป็นยังไงบ้านเรามีสมุนไพรที่เยอะแยะไอ้แบบนี้ทำไมเราไม่มี อันนั้นผมกำลังพูดว่าเฮ้ยสื่อมวลชนเราหายไปไหนหรือวรรณกรรมของเราเนี่ยที่ว่าเอาไว้ประโลมโลกเนี่ยมันน่าจะมาสนับสนุนว่าเอ้ยคนไทยด้านมันน่าต้องรู้กฎหมายบ้าง ตอนนี้คนโวยวายเรื่องอะไรไทยชนะทำไมมันเข้าไม่ได้ พอมันเข้าไม่ได้ทำไมมันเกิดปัญหาเอาเราพูดแบบข้าง บ้านเลยแบบพื้นๆเลยอ๋อไอเน็ตมันช้าเน็ตมันไม่มีสู้เขาไม่ได้ก็มีคนถามว่าเฮ้ยในอเมริกาเนี่ยเขาแจกเลยนะเว้ยถ้านายมี13หลักเนี่ยเขาแจกนายเลยเอาเกิดข้อเปรียบเทียบคนถ้าคนเริ่มสำนึกเป็นเริ่มตื่นรู้เป็นก็ตั้งคำถามว่าเอาแล้วทำไมเมืองไทยทำไมต้องแย่งเน็ตกันทำไมรัฐบาลไม่เอื้อเฟื้อทั้งที่มันก็เสียภาษี อะไรประมาณเนี้ยนี่ผมชอบนะผมชอบให้คนเขาคิดอย่างเงี้ยแล้วพอคนคิดเยอะๆแล้วเนี่ยมันก็จะเกิดการตื่นรู้ขึ้นมาว่าไอ้สิ่งที่มันรู้ว่าจริงไม่จริงมันก็เริ่มไปหาข้อเท็จจริงมากขึ้นนะ